พิธีกรรับเชิญนะพี่หนุ่มครับเชิญครับ
วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากพิธีกรนะครับชื่อดังนะครับแล้วก็ยังเป็นดารานักแสดงนะครับอีกทั้งนะครับก็ยังมีเป็นเจ้าของรายการต่างๆมากมายนะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากคุณอุ้มสิริยากรพุกเวศขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
เข้ากับ
ถนัดไหมครับ
เทศกาลฟุตบอลถนัดค่ะ
ถนัดนะครับไม่ถนัดนั่งตักผมก็ได้นะครับ
โอ้
นิดๆหน่อยๆก็เอานะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยนะครับ คุณอุ้มนี่ น่ารักมากๆนะครับตัวจริงนี่สวยนะครับ
ส่วนตัวหรือเปล่า
เป็นส่วนตัวไปนิดนึงนะครับ
อันนี้นอกสคริปต์หรือเปล่าครับ
อ่า
นิด
มันสูงกว่าไง
เดี๋ยวผมเลื่อนให้ไหมฮะเพราะมันสามารถลงได้นะครับ
นี่
แมนมาก
ไม่ เดี๋ยวนะฮะ
ๆไม่มันเตี้ยสุดแล้วค่ะ
ต้องนั่งต้องใช้น้ำหนัก
จะสับที่กันเลยไหมครับ
ต้องใช้น้ำหนักตัว
อ๋
อ๋อ
เอง
อ
นะครับ
โอเค
เชิญนั่งครับ
ไม่เหมือนแบบว่าคุยแล้ว
ท
มันสูง
เป็นไง
ุกอย่างไม่มีอะไรฟรีครับมีเบอร์โทรศัพท์มือถือไหมครับ
อ๋อ <laughs> มีเบอร์เลขาเอาไปก่อน เลขาเป็นผู้ชายด้วยคุยกันดีๆนะ
อ๋อ อ๋อครับ รับประทานน้ำก่อนไหมครับ เอาไม่ทราบคุณอุ้มรู้จักกับข้าวกล้องหอมมะลิแดงได้ยังไงครับผม
พอดีเดินไปวันก่อนแล้วเจอกัน ก็จะมาวันนี้
เป็นคนทานข้าวกล้องอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ดีต่อสุขภาพสวยอย่างนี้นะครับ น่ารักมากๆครับ
สู้เขาเร็ว
ทำงานเลยดิ ตังก็ไม่ได้
ก็โอเคครับได้
ให้
อันนี้นอกสคริปต์อะครับก็บทเป็นของคุณนะ
เป็นทำงานที่นี่กันนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับสนใจจะทำงานที่นี่ไหมครับ พอดีที่บ้านขาดคนหุงข้าวครับ
สงสัยต้องคิดหนักนะครับ
ถ้าทานเข้าไปนี้ไม่เป็นมะเร็งแน่ๆนะครับ
ใช่ช่วยได้โดยเฉพาะเรื่องการขับถ่ายนะครับ
ช่วยได้
ไม่แน่
ไม่แน่อาจจะเป็นก็ได้
กินข้าวอย่างเดียว
กินข้าวอย่างเดียวไม่กินกับ
ต้องทำอย่างอื่นด้วย
ไม่กินข้าวนี้อย่างเดียวก็ได้
เป็นต้น แต่ช่วยได้ก็ช่วยได้หน่อยหนึ่งช่วยได้มากขึ้นดีกว่าก็ทานข้าวขาวอ่ะ
นะครับ นะครับก็มีประโยชน์มากมายเลยนะครับไอ้สำหรับตัว
นี่ฟังอะไรอยู่คะ
อะไรนะฮะ อันนี้นะครับก็จะมี คนบอกเข้ามาครับอยากฟังไหมฮะ
อ๋อ ไม่
ทานข้าวมายังครับ
ยังค่ะ
ยังครับระวังเป็นโรคกระเพาะนะครับ กระเพาะรักเธอนะครับ
เคยได้ยินมุกนี้ป่ะเคยได้ยินมุกนี้ป่ะ
มุกจากไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่มีคนเราเคยไปเล่นแล้วก็มีเด็กบอกว่า
อ๋อ ก๊อปเข้ามา
พี่ครับพี่ครับขอบาทหนึ่ง ขอบาทหนึ่ง
ครับ ไม่เคยเล่นนะครับมุกนี้
พี่ครับพี่ครับ
เชิญพี่หนุ่มเลย
ขอบาทหนึ่ง
เอาไปทำอะไรครับ
ต้องอย่างนี้
อ๋อ
จะเอาไปโทรบอกแม่ว่าเจอเนื้อคู่
โอ้
แล้วก็มีอีก
รับไม่ทันครับ
อันนี้ชอบ เด็กคนเดียวกัน น้องจ้าน้องจ้าเห็นได้ไหม
อะไรครับ
อนาคตของเรา
<laughs> อย่างนี้เราควรจะมีปืนกันคนละกระบอกนะครับ
มีกันละกันนะฮะ
เราจะได้มีกันและกันนะครับ
ชอบคนนี้ชอบคนนี้
ชอบก็ให้แม่มาขอนะฮะ สินสอดไม่แพงครับ
เอ้ยผมลงจากเวทีดีกว่ามั้ย
เมื่อเช้ากินแป้งมาเยอะหรือเปล่า
นิดหน่อยครับปกติผมจะไม่ค่อยทานพวกข้าวนะครับจะเป็นสเต็กซะส่วนใหญ่ นะครับปกติอยู่บ้านก็จะกินพวกน้ำพริกปลาแซลมอนอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
คือที่บ้านค่อนข้างมีฐานะนะฮะฐานะยากจนนะฮะ
ไม่นี่ไงถึงบอกว่าอย่าไปคิดสาวๆอย่าไปคิดว่าอุ๊ยเราไม่กินข้าวเลยสักเม็ดเดียวเรากินแต่กับแล้วเราจะ Atkins ค่ะ Atkins Diet นะคะที่เขาบอกว่าเฮ้ยกินตัดคาร์โบไฮเดรตคุณกินโปรตีนเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการน้ำหนักคุณจะลดอย่างรวดเร็ว ลดจริงๆแล้วสักพักหนึ่งร่างกายก็จะเสีย
อืม อืม
balance แล้วก็เจ๊งไปเลย
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นกรดมากๆค่ะคือร่างกายต้องเป็นด่างนิดๆ
แข็ง อืม อืมผมเป็นด่างเต็มเลยครับข้างหลัง
คนละอันครับ
ไม่นิดเอาคนละอันนะ
คุณ
คนละ
อันนี้คะแนนตกไปนิดนึง
<laughs> ล้อเล่นนะฮะจริงๆเป็นคนสะอาดนะครับ
ไม่อาบน้ำ
วันนี้ก็เลยแบบมีเมนูง่ายๆเช่นข้าวกล้องต้มเห็ดหอมข้าวกล้องผัดปลาทูน่าอันนี้แบบ
โอ้โหอันนี้ที่ผมชอบ
เผื่อสนุกหน่อย เป็นต้นค่ะ
ถ้าจะขอไปให้ผัดให้ทานที่บ้านมี
ได้ค่ะใส่กล่องไป
<laughs> กล่องโฟมด้วยนะครับรัดหนังยางอย่างดีนะครับ <laughs> นะครับ
นะครับคุณอุ้มนะครับแล้วก็พี่หนุ่มนะครับจะช่วยกันปรุงอาหารนะครับมี
ตกแล้วคือ
จริงเห
เมนู 3
ผมด้วยเหรอ
รอ
อย่าง พี่
ผม
โหย
หนุ่มไปช่วยได้ปะครับ
อะไรนะ
พี่หนุ่มก็ได้ข่าวมาทำกับข้าวอร่อยฝีมือดี
ครับผมโดย
จริงเหรอคะ
คนหนึ่งจริงครับ
ครับผมโดยเฉพาะไข่เจียวนะครับ
ไข่เจียวเนี่ยชอบเอามาล้อเล่นเรายังทำไม่เป็นแบบให้อร่อยไม่เป็นเลย
อ๋อจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
อยากกินต้องมาลองทานไข่เจียวของผมนะครับ ไข่เจียวไม่ธรรมดานะครับ
ทำไมอะครับ
ใส่หัวใจลงไปด้วยครับ เดี๋ยวคุณอุ๊บมีอะไรจะฝากนอกเหนือจากข้าวกล้องหอมมะลิแดงไหมครับ
อยากจะฝากว่า
ผล
ซาลาเปาไม่เอา เราจะบอกเขาทุกทีเลยบอกว่าไม่เอาค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณอุ้ม สิริยากร ภุกเวศนะครับแล้วก็พี่หนุ่มนะครับที่ช่วยเป็นพิธีกรให้กับผมนะครับซึ่งไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม